มาดูจุดตายที่ 4 นะครับ อันนี้ ไปวิชาอื่นแล้วนะ นะครับ เราไปวิชาดาวเหินกันบ้างนะครับ ก็คือทิศโชคลาภประจำปีนะครับ ทิศโชคลาภนะ 2568 นะ อยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ทิศนี้เหมาะมากๆเลยที่จะเป็นทิศที่สำหรับใช้ในการปิดดิวปิดการเจรจา ปิดการขายนะครับ เผื่อใครอยากจะจัดโซน เช่นใครมีโชว์รูมรถ ลองให้เด็กๆของท่านพนักงานของท่านพาลูกค้าไปปิดดิวที่ทิศนี้ดูตะวันตกเฉียงใต้ถ้าทำได้ ใครเป็นห้องน้ำใครเป็นห้องเก็บของเนี่ยเสียดายของปีนี้ปีเดียวนะครับ 1 ปีเต็มๆที่อาจจะไม่ส่งเสริมนักให้ปิดการขายได้ดี วิธีแก้นะครับต้องทำให้สว่าง นะทั้งในห้องน้ำและหน้าห้องน้ำถ้ามันเป็นห้องน้ำแล้วกัน แล้วถ้าไม่ใช่ห้องน้ำนะครับโซนนี้ต้องสว่างต้องสะอาดต้องโล่งเพราะว่าเป็นดาวล่าประจำปีเขาอยู่เราต้องการให้เห็นชัดๆให้มีพลังงานให้เขา active เขาต้องหยางหยางคือสว่าง ต้องโล่งต้องเคลื่อนไหวเอาน้ำหอมไปตั้งตรงนั้นนะน้ำหอมปรับอากาศก็ได้ครับให้กลิ่นของเขามันลอยเข้าออฟฟิศใช่ไหมโดยกลิ่นนั้นก็จะเป็นกลิ่นที่ดึงมาจากทิศโชคลาภนะครับใครดมก็มีโชคมีลาภไปมานี้เป็นต้น